ก่อนจากกันคืนนำสองเรา แนบซบเนาเคล้าคลอพอโปรดพิรม ว่าลำบำเรอเธอให้ชิดชม ฉันกอดเล่าลมชื่นใจ จูบแก้มนวล ช่างยวนยาวตรึง จิตข้าหนึ่งถึงความรักษาหรือไทย หอมหอมนวล
เพียงแต่แค่เราทะเลาะกันเธอกลับงอนฉันเสียนานแถมผ่านไม่ยอมยกโทษ หน้าตาบึ้งตึงขึ้นโกรธหัวใจแสนโหดกว่าใครที่เคยได้พบมา เปลี่ยนใจไปแล้วรักเอ่ยขอลา เจ็บช้ำก็เราเอง อวดเก่งไปรักใครแล้วไม่จำ เจ็บช้ำก็ตัวเอง รักไม่แน่นอนสอนใจเคยหลอกใครๆไม่จำแล้วเธอก็ทำฉันบ้า อยู่ๆก็มาเหินห่างแล้วเธอก็มาทิ้งขว้างอย่างเธอกลับเห็นไม่สำคัญ เปลี่ยนใจไปแล้วรักเคยรักกัน ก็ฉันไม่ดีเอง อวดเก่งไปรักเธอเผลอหมดใจ สุดท้ายก็ตัวเอง วันนี้เราต้องปลอบใจเราด้วยเพลงต้องปลอบใจเราเสียเองฉันเกรงหัวใจ ทางสองเราไม่อาจจะมาเข้าใจไม่อาจกลับมารักใหม่ แล้วไปก็แล้วกัน วันนี้เราต้องปลอบใจเราด้วยเพลงต้องปลอบใจเราเสียเองฉันเกรงหัวใจ ทางสองเราไม่อาจจะมาเข้าใใจไม่อาจกลับมารักใหม่ แล้วไปก็แล้วกัน รักไม่แน่นอนสอนใจเคยหลอกใครๆไม่จำแล้วเธอก็ทำฉันบ้าง อยู่ๆก็มาเหินห่างแล้วเธอก็มาทิ้งขว้างอย่างเธอกลับเห็นไม่สำคัญ เปลี่ยนใจไปแล้วรักเคยรักกัน ก็ฉันไม่ดีเอง อวดเก่งไปรักเธอเผลอหมดใจ สุดท้ายก็ตัวเอง เปลี่ยนใจไปแล้วรักเอ่ยขอลา เจ็บช้ำก็เราเอง อวดเก่งไปรักใครแล้วไม่จำ เจ็บช้ำก็ตัวเอง เปลี่ยนใจไปแล้วรักเคยรักกัน ก็ปื๊ดไม่ดีเอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแอมขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่รายการวันวานผ่านเพลงนะคะแล้วก็จบไปแล้วค่ะกับเพลงแรกนะคะเปิดเพลงกันเลยค่ะกับก็ฉันไม่ดีเองนะคะจาก The Innocent ค่ะมอบให้เลยกับคุณประดิษฐ์นะคะจังหวัดสตูลนั่นเองค่ะแล้ววันนี้ค่ะใครที่บอกว่าอยากจะฝากบทเพลงนะคะรวมไปถึงค่ะอยากจะโทรเข้ามาขอเพลงนะคะโทรเข้ามาที่2เบอร์ได้เลยค่ะกับเบอร์แรกนะคะ02ค่ะ936 3204ค่ะแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะ02 936 2066 นั่นเองค่ะส่วนใครที่บอกว่าอยากจะส่ง SMS เข้ามานะคะพิมพ์ BV ตัวใหญ่ค่ะแล้วส่งรายชื่อเพลงเข้ามาขอกันนะคะที่เบอร์ 4890011 นั่นเองค่ะตลอด1ชั่วโมงเต็มค่ะวันนี้แอมมีเรื่องราวแล้วก็สาระดีๆมากมายเลยค่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปย้อนรอยค่ะเป็นวันสำคัญนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้เป็นวันอังคารที่ 26 มิถุนายน 2555 ค่ะมีวันสำคัญถึง 2 วันเลยค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นวันพระอยู่แล้วด้วยนะคะรวมไปถึงค่ะยังเป็นวันสุนทรภู่แล้วก็เป็นวันต่อต้านยาเสพติดอีกด้วยนะคะแต่เดี๋ยวในช่วงหน้าค่ะเรามาฟังประวัติย่อยๆกันนะคะช่วงนี้ไปรับฟังเพลงเพราะๆกับเพลงเพียงสบตาของคุณแจ้ดนุพลค่ะมอบให้เลยกับคุณรักษณาจังหวัดสตูลไปรับฟังกันเลยค่ะ
ได้พบสบตาเมื่อเจอหน้าเธอ ครุ่นคิดวุ่นวายไม่คลายสับสน จะขอติดตามด้วยความ อดทน หญิงอื่นไม่สนขอเดินตามเธอ น่ารักน่าถนอมที่ตรอมใส่ใจ ส่งยิ้มให้ไปนะทำไม่สน หากแม้นเปลี่ยนใจก็เดินด้วยคน ถึงเดินตากฝนยอมทนตามเธอ อยากบอกให้รู้ว่าฉันชอบเธอ หัวใจมันเผลอรักเธอเต็มสวง หากได้เธอนั้นมาเป็นคู่ควง แสนสุดจะห่วงรักเดียวตลอดไป รักในวัยรุ่นคือรักครั้งแรกแอบแฝงด้วยความร้อนแรง แม้ตัวเธอจะเดินหนีแสนไกลห่างแต่ว่าฉันไม่หยุดรักเธอ อยากบอกให้รู้ว่าฉันชอบเธอ หัวใจมันเพ้อรักเธอเต็มสวง หากได้เธอนั้นมาเป็นคู่ควง แสนสุดจะห่วงรักเดียวตลอดไป รักในวัยรุ่นคือรักครั้งแรกแอบแฝงด้วยความร้อนแรง แม้ตัวเธอจะเดินหนีแสนไกลห่างแต่ว่าฉันไม่หยุดรักเธอ
ชมเอาละค่ะเข้าสู่ช่วงย้อนรอยนะคะของประวัติสุนทรภู่กันนิดนึงค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นประวัติซึ่งวันนี้ค่ะเป็นวันของสุนทรภู่นั่นเองนะคะให้คุณผู้ชมเนี่ยมาร่วมรำลึกนึกถึงกันดีกว่าค่ะกับทุกวันนี้เนี่ยบอกว่าเป็นกวีนะคะยอดอันดับหนึ่งเลยของเมืองไทยนั่นเองนะคะซึ่งสุนทรภู่ค่ะหรือว่ามีนามว่าภู่นะคะเป็นกวีไทยค่ะในสมัย พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนั่นเองนะคะซึ่งท่านก็มีผลงานหลากหลายเลยค่ะอย่างที่เราทราบกันนะคะไม่ว่าจะเป็นพระอภัยมณีค่ะนิราศพระบาทนะคะหรือว่าจะเป็นภูเขาทองค่ะซึ่งจะเริ่มขึ้นตั้งแต่พุทธศักราช 2529 นั่นเองนะคะซึ่งสุนทรภู่ค่ะเกิดตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 1 นั่นเองนะคะแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะเกิดเมื่อวันจันทร์นะคะเดือน 8 ซึ่งตรงกับวันที่ 26 มิถุนายนพุทธศักราช 2329 ค่ะและซึ่งทุกๆปีค่ะเราก็จะมาร่วมรำลึกถึงกวีเอกของไทยเรานั่นเองนะคะซึ่งตั้งแต่อายุ 2 ขวบค่ะท่านก็ได้ไปฝาก คุณแม่นะคะได้ไปฝากให้ท่านเนี่ยอยู่ที่วัดค่ะก็ได้ร่ำเรียนนะคะจนได้มารับราชการต่อมาเรื่อยๆค่ะจนต่อมาเข้ามารับราชการแล้วก็ได้รับนามสกุลก็คือผู้เรือหงส์นั่นเองค่ะแล้วก็มีผลงานแล้วก็ประวัติอีกมากมายเลยนะคะนี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆของสุนทรภู่นั่นเองค่ะกวีเอกของไทยเรานั่นเองนะคะถ้าเกิดใครที่บอกว่าสนใจค่ะอยากจะไปกราบไหว้หรือว่าสักการะนะคะก็ไปกันได้ค่ะมาร่วมรำลึกถึงสุนทรภู่ของเรากันได้นะคะซึ่งบทกลอนค่ะไพเราะเพราะพริ้งเนี่ยก็มีให้เด็กหรือว่าเยาวชนรุ่นหลังค่ะได้ร่วมรำลึกแล้วก็ไปหาอ่านกันได้นะคะในบทความทั่วๆไปก็มีกันอยู่แล้วรวมไปถึงค่ะหนังสือไทยในสมัยปัจจุบันนี้ด้วยค่ะให้เรามาลำลึกถึงกันนั่นเองนะคะเอาละค่ะใครที่บอกว่าอยากจะฝากบทเพลงค่ะหรือว่าอยากจะติชมรายการนะคะโทรเข้ามาเลยที่เบอร์ 029363204 ค่ะและอีกหนึ่งเบอร์นะคะ 029362066 นั่นเองค่ะรวมไปถึงค่ะถ้าอยากส่ง SMS เข้ามานะคะพิมพ์ BV ตัวใหญ่ตามด้วยชื่อเพลงหรือว่าจะตามด้วยการแสดงความคิดเห็นติชมรายการหรือว่าพิธีกรจะให้กำลังใจแอมก็ได้นะคะส่งเข้ามาที่ 4890011 นั่นเองค่ะแต่ตอนนี้แอมไปเปิดเพลงเพราะๆ2เพลงให้คุณผู้ชมฟังกันก่อนดีกว่ากับเพลงหยาดเพชรของคุณแซมยุรนันท์นะคะมอบให้กับคุณนันทิชาจากบึงกาฬค่ะแล้วก็เพลงถอนใจไม่ขึ้นของคุณพัชราแวงวันไปฟังกันเลยค่ะ
เปรียบเธอเพชรงา น้ำหนึ่ง หวานปานน้ำพึ่งเดือนห้า หยาดเพชร เกร็ดแก้วแววฟ้า ร่วงมา จากฟ้า หรือไร อยากมาแล้วอย่าช้ำโศก พลอยคนต้องโลกร้องไห้ หยาดเพชร เกร็ดแก้วแววใส นั้นอยู่ไกล เกินผูกพัน แม้ยามเพชรหยาดจากฟ้า ร่วงลงมาฟ้าคงไว้วัน ดวงดาวก็พลอยเศร้า โศกสัน มิอาจกลั้นน้ำตาอาลัย เอื้อมมือคว้าหยาดเพชรแก้ว เผลอ รักแล้วจึงฝันใฝ่ หยาดเพชร หยาดละอองพองใส แม้อยู่ใน ความมืดมน เอื้อมมือคว้าหยาดเพชรแก้ว เผลอ รักแล้วจึงฝันใฝ่ หยาดเพชร หยาดละอองพองใส แม้อยู่ใน ความมืดมน
อยากจะร้องไห้ เพราะแค้นใจตัว ที่มาหลงมัวรักเขาทำไม เห็นเต็มตา รู้เต็มใจ ว่ามีใคร ซ่อนใน อกเขา หักใจแสนยากเพราะรัก เต็มสวง ดังเป็นเหมือนบ่วงมัดคล้องใจเรา ฝืนเท่าไร ไม่บรรเทาสุดที่เรา ตัดเขาเลือนไกล ทำฉันใด จะลืมเขาได้ละหนอ คงต้องรอจนกว่าชีวาสลาย ถอนใจไม่ขึ้น สุดฝืนใจกายบาปเวรใด ยอกย้อนใจเรา หักใจแสนยากเพราะรัก เต็มสวงดังเป็นเหมือนบ่วงมัดคล้องใจเรา ฝืนเท่าไร ไม่บรรเทาสุดที่เรา ตัดเขาเลือนไกล ทำฉันใด จะลืมเขาได้ละหนอ คงต้องรอ จนกว่าชีวาสลาย ถอนใจไม่ขึ้นสุดฝืนใจกายบาปเวรใด ยอกย้อนใจเรา ถอนใจไม่ขึ้นสุดฝืนใจกายบาปเวรใด ยอกย้อนใจเรา